เมื่อสักครู่นะครับเราได้ทำการขับ LED พร้อมแสดงผลบน LCD คราวนี้ step ต่อไปเราอยากจะ บันทึกข้อมูลลง SD card ด้วยล่ะนะครับ ถ้าเรามาดูนะครับบนบอร์ด มันจะมี micro SD card ให้อยู่1อันนะครับ ถ้าของใครไม่มีรีบบอกนะครับน่าจะมีครบ ในตัวอย่างนี้นะครับให้เราเปิดตัวอย่างที่7ขึ้นมานะครับ EX07 Target นะครับ EX07 Target ในตัวอย่าง EX07 Target นะครับมันจะมีกล่องที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกล่องก็คือกล่องข้างล่างสุดนะครับ ที่เขียนว่า SD card นะครับ กล่องนี้จะช่วยให้เราสามารถบันทึกค่าลงไปใน SD card ได้เลยนะครับ โดยที่กล่อง SD card เนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับก็อยู่ใน Add-on ของ Rapid STM32 Block Set Add-on Module นะครับแล้วก็เป็นกล่องล่างๆเพราะว่ามันเป็นตัว S นะครับ อยู่ใน Rapid STM32 Add-on Module แล้วก็ SD card นะครับ จากตรงนี้ กล่องนี้นะครับจะทำหน้าที่นะตอนนี้สามารถให้เราสามารถบันทึกค่าเป็น ASCII ไฟล์ลงไปใน บอร์ดได้ใน micro SD ได้นะครับ มันจะมี input สำคัญอยู่หนึ่งอันก็คือ file name นะครับเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเก็บข้อมูลลงในไฟล์ชื่ออะไรตรงนี้มีข้อบังคับอยู่ว่า กล่องนี้ใช้กล่อง constant นะครับซึ่ง ที่เราใช้มาก่อนหน้านี้กล่อง constant ก็เอามาจาก source ก็ได้นะครับแล้วกล่อง constant คือกล่องนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปก็แค่ให้เราใส่ว่าจะเอาค่า constant อะไร ในการกำหนดชื่อไฟล์สำหรับกล่อง SD card นะครับมีวิธีกำหนดอยู่ว่า จะต้อง Data type เป็น unsigned int 8 นะครับ unsigned integer แบบ 8 บิต เราเลยต้องมีนำหน้าว่า uint 8 นะครับ นี่คือคำสั่งของ matlab ว่า uint 8 คือให้แปลง data type เป็น unsigned แล้วก็เป็นวงเล็บแล้วก็มีฟันหนู นะครับไม่ใช่ฟันหนูอ่ะมีอย่างละผลอันเดียวนะครับ ปิดหัวท้าย เสร็จแล้วตรงกลางเนี่ย ก็เป็น ชื่อไฟล์จุดนามสกุลนะครับ ซึ่งก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าชื่อไฟล์เนี่ยก็ต้องไม่เกิน 8 ตัวอักษรนะ ส่วนนามสกุลก็ห้ามเกิน 3 ตัวอักษรนะ มีข้อบังคับแค่นี้เองนะครับ เวลาจะทำ Data Logger ก็คือใส่ชื่อไฟล์ตามเงื่อนไขที่ระบุตรงนี้นะครับ ส่วน อีก input หนึ่งนะครับ ก็คือ append ตรงนี้ความตั้งใจเดิมก็คือว่าจะให้เลือกได้ว่าจะเอาข้อมูลต่อไปนี้เลยที่ใช้อยู่หรือว่าจะให้ลบทิ้งแล้วเขียนใหม่ แต่ณปัจจุบันนี้ที่ implement ไว้ก็จะสามารถต่อไปเลยได้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือใช้ constant 1 อย่างเดียวตลอดกาลนะครับตอนนี้ ส่วน D1 D2 เนี่ยก็คือ ข้อมูลที่จะเอามาเก็บนะครับ แล้วเราจะระบุได้ไงว่าจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ก็ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปที่กล่อง ในกล่องมันจะมี input ให้เรา กำหนดได้หลักๆอยู่ 3 ช่องนะครับ ช่องแรกตรงนี้เป็น session header เหมือนกับว่าในการเริ่มต้นการบันทึกใหม่ แต่ละครั้งเนี่ยให้ใส่ text อันนี้เข้าไปก่อน นะครับ ทุกครั้งที่มีการ power on reset หรือ CPU run ใหม่ บรรทัดนี้จะขึ้นมาเพื่อให้เป็นเหมือนเป็นตัวชี้ว่าอันนี้เป็นข้อมูลของ session ใหม่ นะครับ ส่วนบรรทัดที่ 2 ก็ใช้ printf format เป็นตัวกำหนดว่าเราต้องการเก็บข้อมูลเนี่ย ใน format แบบไหนนะครับ เช่นถ้าตรงนี้แปลว่าให้เก็บข้อมูลเป็น ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ 1.3f ก็คือให้เก็บเป็นตัวเลข 1 หลัก 3 ทศนิยม แล้วก็ตามด้วยคอมมานะครับ มีคอมมา แล้วก็ตามด้วย 1.0 ก็คือเลข 1 หลักไม่มีทศนิยม ทับ n นี่แปลว่า ให้ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เพราะว่าในการบันทึกข้อความข้อมูลเราก็พอบันทึกหนึ่งครั้งเสร็จก็ขึ้นบรรทัดใหม่ ข้อมูลใน time step ถัดไปก็ให้ขึ้นบรรทัดใหม่บรรทัดใหม่ทุกครั้ง ก็เลยต้องมีทับ n นะครับ จะสังเกตว่าอีกอย่างหนึ่ง อุ้ย sample time ตรงนี้เป็น1แปลว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะเก็บข้อมูลนะครับที่ 0.01 แล้วแต่เราต้องการเก็บข้อมูลที่1 เฮิรตซ์นะครับสมมติด้วยเหตุใดก็ตามเราบอกว่าไม่จำเป็นต้องเก็บเยอะขนาดนั้น คราวนี้ ถ้าผมอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มล่ะทำยังไงนะครับสมมติผมอยากเก็บเพิ่มอีกหนึ่งตัวผมก็มา double click ตรงนี้ก็ได้แล้วก็เพิ่ม ต่อท้ายไปนะครับเป็น คอมมา เปอร์เซ็นต์สมมติเก็บ3ทศนิยม3หลักเหมือนเดิม 1.3 f แล้วก็เลือกโอเคก็จะเห็นว่าตอนนี้มันก็จะมีนะครับ Input port เพิ่มขึ้นมาอีก1 Input port นะครับให้เราสามารถใส่ข้อมูลเพิ่มเข้าไปได้การทำงานมันก็จะลักษณะเป็นอย่างนี้ สังเกตนิดนึงว่าตอนนี้เราใช้ file name เป็น นามสกุล CSV ก็คือ comma separated value แปลว่าค่าเนี่ยมันจะโดนแต่ละค่ามันจะโดนแบ่งด้วย comma นะครับที่เราใช้ format นี้เนี่ยเพราะว่า Excel มันเปิดได้วิเคราะห์ได้ง่ายนะครับเปิดได้เลยหรือเราจะใช้ชื่อไฟล์อะไรอื่นๆก็ได้ตามใจเรานะครับแล้วแต่เราจะเลือก เดี๋ยวผมจะ กลับมา แล้วก็ลบที่ใส่เมื่อกี้ออกนะครับ เพราะว่าเราต้องการเก็บข้อมูลแค่2อันเสร็จแล้วผมจะเปลี่ยน ชื่อไฟล์นะครับเป็นของวันนี้ก็คือ 26-6-12 นะครับ หรือใครจะใส่ชื่อตัวเองก็ได้นะครับ ลองดู ใส่ชื่อไฟล์แบบนี้เสร็จก็กดโอเคนะครับ แต่ก่อนที่เราจะ build โมเดลนี้ลงไปใน target เนี่ยสมมุติว่าเราอยากจะเช็คดูว่าบน SD card ตอนนี้มันมีอะไรอยู่บ้างนะครับเราสามารถทำได้ด้วยการ ถอด SD card มาใส่ SD card reader ก็ได้หรือเปลี่ยนโหมดให้บอร์ด FIO ไปอยู่ในโหมด SD card reader ก็ได้นะครับ ในการเปลี่ยนโหมดให้ FIO ไปอยู่ในโหมด SD card reader ทำยังไงนะครับ ก็คือ ให้เรา นะครับอยู่ในโหมด run โปรแกรมก็คือไฟจะต้องดับเสร็จแล้วเปลี่ยน jumper นะครับ J9 ตัวเนี้ยจากตอนนี้มันอยู่ตำแหน่ง high นะครับก็ให้มันไปอยู่ตำแหน่ง low ผมก็จะยกขึ้นนะครับ แล้วก็ บอกให้เข้าโหมดก็คือต้อง reset 1ทีใช่ไหมครับเราก็ reset 1ที ก็จะเห็นว่าตอนนี้ Windows จะ install driver ใหม่ มันควรจะเห็น Drive หรือ Board VO ตอนนี้เป็นเหมือน SD card reader นะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงก็ลองกด reset ดูทีหนึ่งนะครับของผมยังไม่ได้ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับมันรอนานหน่อยมาแล้ว คือถ้ามันเข้าโหมดถูกต้องเรียบร้อยเนี่ยมันจะต้องมีเหมือนกับเสียบ SD card ธรรมดาเลยครับขึ้นมาให้เปิดผมก็จะลองเปิดดู ก็จะเห็นว่ามันจะมีไฟล์เก่าอยู่อันนึงนะครับผมก็จะลบไฟล์นี้ทิ้งไป กดโอเคนะครับ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามันทำงานเรียบร้อยถูกต้องเนี่ยตัว LED สีแดงจะต้องติดอันนี้หมายความว่าเข้าโหมด SD card reader ถูกต้องนะครับ ตอนนี้ผมมั่นใจแล้วว่าในการ์ดผมไม่มีไฟล์อะไรอีกแล้วเพราะว่าลบทิ้งหมดผมก็ กลับมานะครับให้อยู่ในโหมดโปรแกรมเพื่อที่จะบิวโมเดลเมื่อกี้ลงไปก็ให้เราแค่สับ jumper นะครับ J9 จาก low ไป high เหมือนเดิมแล้วก็กด reset หนึ่งที พอกด reset เสร็จนะครับก็ให้กลับมาที่หน้า MATLAB แล้วก็ ลอง refresh product info มันจะมีคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งสมมุติถ้าหน้าจอมันเลอะๆนะครับแล้วเราบอกว่าโอ้อยากเคลียร์ให้มันสะอาดหน่อยก็กด C พิมพ์ว่า CLC clear screen แล้วกด enter นะครับ แล้วผมก็จะ request product info ก็พิมพ์ RE แล้วก็ลูกศรขึ้น request ถ้าไม่เจอนะครับก็ลอง reset ดูทีหนึ่ง กดนานนิดนึงนะครับ แล้วก็ลองดูใหม่ ถ้าไม่เจออีกเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องดึงสายออกนะครับ อ๋อ มันไม่เจอใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรผมลืมเปลี่ยนสวิตช์ให้ไปอยู่ในโหมดโปรแกรม ลืมเองนะครับ ก็ต้องสับสวิตช์ไปอยู่ในโหมดโปรแกรมให้ไฟติดก่อนนะครับแล้วก็กด reset อีกหนึ่งที เมื่อกี้ลืมนะครับ เสร็จแล้ว ให้ request คราวนี้เจอแล้วนะครับเจอไหมมีของใครไม่เจอไหม โอเคเจอนะครับ เจอเราก็เตรียม build model นี้ทำยังไงครับเตรียม build model ก็ refresh update diagram นะครับสองครั้งเหมือนเดิม ครั้งแรกมันจะเป็นสีแดง แต่คราวนี้เราจะเห็นมีสีเขียวด้วยนะครับ แต่ขอบอกก่อนว่าไม่ใช่หวานเย็น นะครับมี สีเขียวด้วยนะครับ อย่างที่บอกไอ้กล่องนี้มันทำงานที่ความถี่เท่าไหร่นะ1 เฮิรตซ์ใช่ไหมครับเพราะเราบอกว่าเราบันทึกที่ความเร็ว1 เฮิรตซ์นะครับตามนี้แต่กล่องอื่นๆเนี่ยมันทำงานที่ 0.01 นะครับเดี๋ยวผมจะลองอัปเดตไดอะแกรมดูทีหนึ่งเพื่อ TS มันจะได้ขึ้นค่าที่ถูกต้องขึ้นมา เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าสีไหนมันคือ sample time อะไรก็ด้วยการกด Ctrl J นะครับ Ctrl J Ctrl J พอเรากด Ctrl J ปุ๊บ มันก็จะขึ้นบอกเรานะครับว่าสีไหนคือ ความถี่ไหน พอเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราลอง build พอทุกอย่างเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยก็คือดูว่าทุกกล่องเนี่ย sample time เป็นตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ build เลยครับ Ctrl B เพื่อ build โมเดลนี้ลงไป พอ build เสร็จเดี๋ยวเราก็ลองสั่งมันรันดูสักครู่หนึ่งนะครับแล้วสัก10 วิก็ได้แล้วลองดูว่าข้อมูลเนี่ยมันถูกอ่านและเก็บเข้าไปใน SD card หรือเปล่า พอโมเดลนะครับ build เสร็จปุ๊บผมก็มาสั่งรัน สับสวิตช์ไฟดับกด reset หนึ่งที มันก็จะรันนะครับเราก็จะเห็นค่าแสดงบนหน้าจอ ตามปกติคราวนี้ระหว่างนี้ข้อมูลมันก็ควรโดนบันทึกไปใน SD card ด้วยนะครับ เราก็ลองดูสักพักหนึ่งพอลองดูสักพักหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับเปลี่ยนโหมดให้ไปอยู่ในโหมด SD card reader ดูว่ามันมีข้อมูลหรือเปล่านะครับผมก็จะเปลี่ยนโหมด ย้าย jumper เสร็จกด reset หนึ่งทีนะครับ แล้วก็รอว่าให้ Windows เจอพอ Windows เจอ Auto Play เปิดไฟล์ขึ้นมาผมเซฟเป็นชื่อวันวันนี้นะครับวันเดือนปีนี้พอเปิดขึ้นมา อย่างที่บอกว่า .csv ปุ๊บมันจะสามารถเปิดด้วย Excel ได้ดูได้ง่ายนะครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลมาและตรงนี้ครับที่ผมบอกว่า ไฟล์ไอตัว header มันจะขึ้นบรรทัดใหม่ทุกครั้งของการอัดเข้าบันทึกข้อมูลนะครับ มันก็จะมาขึ้น สมมุติถ้าผมกด reset แล้ว run อีกทีหนึ่งแล้วข้อมูลมันก็จะมาขึ้นใหม่นะครับโดยที่จะมี header ตรงนี้มาต่อท้ายแล้วก็ข้อมูลจะต่อไปเรื่อยๆลองดูก็ได้ครับ ผมจะลองปิดดูก่อนนะครับแล้วก็ลอง run ใหม่ก็ย้ายมาโหมด run แล้วกด reset เพื่อเก็บข้อมูลเพิ่มนะครับ สมมุติเก็บพอแล้วนะครับก็มาโหมดอ่าน SD card เปลี่ยน jumper set เปิดไฟล์ขึ้นมาดูนะครับก็จะเห็นว่า ในไฟล์ตอนนี้มันจะมีไอตัว header เนี่ยสองที่นะครับที่สองก็คือเนื่องจากการรันครั้งที่สอง สมมุติว่าเราอยากจะเอาข้อมูลนี้มาพลอตกราฟใน matlab ทำยังไงนะครับก็ได้เหมือนกันเช่น ไฟล์ import data นะครับ แต่จริงๆเนี่ยจะต้องเข้ามา จัดการข้อมูลนิดหน่อยก่อนนะครับ ตรงที่ ตรงนี้สมมุติว่าผมจะเอาแค่ข้อมูล อันบนอันเดียวนะครับผมก็ลบอันล่างทิ้งไป ตอนนี้มันก็จะเหลือข้อมูลแค่แถวเดียวละผมลองเซฟดูนะครับ yes แล้วก็ ลองเปิดใน matlab ดูนะครับโดยเลือก import data แล้วก็ไปที่ SD card ของเรา แล้วก็เปิดไฟล์นี้ขึ้นมามันก็จะถามเหมือนที่เราใช้ Excel นะครับว่าจะ import data เป็น comma separated value หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลือกเป็น comma แล้วค่ามันก็จะมาเป็นตารางแบบนี้นะครับผมก็กด next ข้อมูลมันก็จะโดน โหลดเข้ามานะครับ สมมติผมกด finish ตอนนี้ข้อมูลมันมาอยู่ใน workspace นะครับ ก็อยู่ใน data ตรงนี้ถ้าผมอยากพลอตก็ทำได้หลายวิธีวิธีง่ายสุดก็คือเช่นอย่างนี้นะครับเลือกทั้งหมดแล้วก็สั่งพลอต มันก็จะพลอตให้เราเลยแบบนี้ แต่จริงๆเรื่องพวกนี้มันเป็นเบสิกการใช้งาน matlab อยู่แล้วนะครับก็แค่แนะนำเฉยๆจนถึงตอนนี้เราสามารถบันทึกข้อมูลได้ถึงเราจะทำงานที่100 เฮิรตซ์แต่เราบันทึกข้อมูลที่1เฮิรตซ์นะครับณตรงนี้ มันมี ประเด็นนิดนึงคือบางครั้งเนี่ย พอมันมี rate transition ตรงนี้ต้องมี rate transition เพราะว่าทำงานจาก100 เฮิรตซ์มา1เฮิรตซ์บางที ยังหาสาเหตุแน่ชัดไม่ได้นะครับบางทีข้อมูลของ matlab ก็ถูกต้องบางทีก็ไม่ถูกต้องแต่ทางที่ดีเนี่ยแนะนำว่าถ้าอยากมั่นใจจริงก็ให้ใส่กล่อง rate transition ระหว่าง ซึ่ง ตรงนั้นเนี่ยกล่อง rate transition มันจะอยู่ใน signal attribute นะครับแล้วมันจะชื่อกล่อง rate transition ตรงนี้ครับกล่องนี้มันจะทำหน้าที่ เหมือนกับจัดการข้อมูลซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเราหรอกแค่บอกว่าถ้ามันมีระบบมันทำงานหลาย rate แล้วมันมีการเชื่อมโยงกันระหว่างสองกล่องที่ rate ต่างกันก็เอาไอ้กล่อง rate transition มาวางคั่น อย่างเช่นตรงนี้ กล่องเขียวของเรานะครับมีเส้นสีแดงมาเพราะฉะนั้นถ้าให้ถูกเป๊ะเนี่ยเราก็ควรจะมีกล่อง rate transition มาวาง คั่นตรงนี้กับตรงนี้เพราะว่าแล้วถ้าผมอัปเดตดูเพราะว่า มันเปลี่ยน rate กันไงครับจากสีแดงมาเป็นสีเขียว แต่บางครั้งมันทำงานได้บางครั้งมันไม่ต้องมีก็ได้บางครั้งต้องมีซึ่งตรงเนี้ย มันบอกไม่ได้ต้องลองตอนในการ simulation นะครับแล้วจะเห็นว่ากล่องสีเหลือง เป็นกล่อง rate transition อันนี้คือ multi rate นะครับถ้ากด Ctrl J เพื่อขึ้นมาดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็น hybrid คือมีมากกว่า1 rate ในกล่องเดียว